สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ฝังปุ๋ยอ้อยครับวันนี้ หรือว่าใส่ปุ๋ยอ้อยครับ เสียหนึ่งเหมือนเดิมครับวันนี้ ถอดใบมีดด้านหน้าออกครับ นี่แหละครับ คือเครื่องใส่ปุ๋ยอ้อยใหม่ครับ เพิ่งซื้อมาครับ ลงงานยังไม่ถึงสามงานเลยครับ ก็ราคาก็ สองหมื่นแปดครับ เครื่องใส่ปุ๋ยครับ วันนี้ก็ทำงานตอนบ่ายสามครับ ถอดใบมีดด้านหน้าออกครับ ใบมีดถึงจะไม่ถูกต้นต้นอ้อยครับ ค่าใส่ปุ๋ยแถวบ้านผมก็จะคิดกันไร่ละร้อยห้าสิบครับ พอวันหนึ่งก็ทำได้หลายไร่อยู่ครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงครับ เดี๋ยวหนึ่งเหมือนเดิมครับ อ้อยตัวเองครับ ถือว่าปลูกได้งามมากครับ เดี๋ยวหนึ่งครับ ถ้าปลูกได้แบบนี้ผมว่าไม่ขาดทุนครับ มีแต่กำไรเนื้อๆครับ แถวบ้านผมก็จะคิดกันเช่าที่ก็ไร่ละพันนะครับ ต่อปีครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับ ฝังปุ๋ยอ้อยต่อวันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าวันละสิบห้าไร่ครับ เพราะว่าเป็นงานรถไถแบบนี้ผมว่ากินง่ายครับ เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่รถประมาณพันห้าพันหกชั่วโมงแล้วครับ รถยังไม่ถึงสองปีครับ แต่ใกล้จะถึงแล้วครับ ก็ถือว่าเสียหนึ่งใช้งานคุ้มค่าครับ อาชีพรถไถนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีครับ ตอนหน้าแล้งก็เกลียดดินให้ผมครับ หน้าฝนก็ทำงานตัวเองทำงานรับจ้างไปด้วยครับเสียหนึ่ง ก็ ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีครับ นี่แหละครับ เครื่องฝังปุ๋ยครับ ราคา สองหมื่นแปดพัน ครับ พอซื้อไหมครับ ก็ถือว่า ปรับแต่งเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้แล้วครับ เพราะว่าฟันนี่ข้างหลังจะ ร่องจะไม่ตรงกันครับ ต้องมาปรับแต่งใหม่ครับ ก็ พูดถึงเรื่อง รถนี่ผมว่ารถรุ่นกลางนี่ ก็พอใช้ครับ แต่เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่ก็เป็นรถรุ่นใหญ่ครับ รุ่น เอ็ม ครับ แต่พูดถึงเรื่อง เปรียบเทียบกับรถไถฟอร์ดนี่ รถไถฟอร์ดจะ กินน้ำมันกว่าครับ จะไม่ค่อยประหยัดครับ อย่างคูโบต้าเนี่ยวันละห้าร้อย ถ้าเป็นฟอร์ดนี่วันละเจ็ดร้อยถึงหกร้อยบาทครับ ก็จะแตกต่างกันครับ ค่าเชื้อเพลิง ถ้าพูดเรื่องถึงเรื่องตอไม้นี่ เยอะครับแถวบ้านผม ถ้าเป็นรถไถฟอร์ดของเสี่ยมืดนี่ ร้อยสิบแรงม้าคันนั้นเนี่ย โดนตอนี่เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ รถเสี่ยมืดคันนั้น ถ้ารถรุ่นเล็กอย่างนี้ไถไปโดนตอนี่ก็จะหยุดครับ แต่รถเสี่ยมืดคันนั้นไถไปโดนตอไม่หยุดนะครับ เพราะว่าแรงม้าเยอะครับ เสี่ยมืดออกมานี่ ผานสีกนี่สองใบแล้วครับ ของเสี่ยมืดครับ แต่ถ้าเป็นรถเก้าสิบห้าแรงม้าลงมานี่ ไถไปโดนตอนี่ก็จะหยุดครับ แต่พูดถึงเรื่องรถใหญ่ๆงั้นไถไปโดนตอจะไม่หยุดนะครับ ผานจะสีกเลยครับ เสี่ยมืดซื้อมาแป๊บเดียว ผานสีกไปสองใบแล้วครับ ถ้าพูดเรื่องถึงรถใหญ่ๆนะครับ รถพวกนี้ก็หกสิบแรงม้าก็ ไถไปโดนตอก็หยุดแล้วครับ นี่แหละครับต่อแบบนี้แหละครับ ผานสีกไปสองใบแล้วครับ เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่ เป็นรถสี่สูบครับ สี่สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้เสียหนึ่ง ก็งวดเสียหนึ่งก็ปีละสองแสนนู่นแหละครับ เพราะว่าไม่มีงวดย่อยครับ เลยแพงครับ นี่แหละครับ คือ วิถีของการเกษตรครับ ก็ พอได้อยู่ครับถ้าอ้อยงามแบบนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ